やっべ。
I'm horny.
まあ、いつもの。
マジで気持ち悪い。
あれあれ。
どこ見てんだよ。
ประวัติของ Murasaki Shion เกิดวันที่ 8 ธันวาคม ส่วนสูง 145 เซน เธอเกิดในราศีธนู อีโมจิที่ใช้นั่นก็เป็นรูปพระจันทร์ Murasaki Shion เป็นหนึ่งในสมาชิก Hololive เปิดตัวและเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นที่ 2 ของ VTuber ซึ่งควบคู่ไปกับมินาโตะ อาควา นาคิริ อายาเมะ ยูซุกิ ช็อกโก และโอโซระ ซูบารุ บุคลิกภาพนะครับผม ชีออนเป็นเด็กที่ดื้อด้านและพูดจาโผงผางโดยปราศจากความสุภาพ การพิจารณาตามปกติที่เกี่ยวข้องกับภาษาญี่ปุ่น และเจ้าชู้อย่างไร้ยางอายกับสมาชิก Hololive คนอื่นๆตามที่เธอต้องการ และเธอจะถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่ แต่ด้วยลักษณะและกิริยาที่ไร้เดียงสาของเธอนั้น มีความพยายามทั้งหมดของชีออน ในการทำให้ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่กลับกลายเป็นว่าดูงี่เง่ามาก เธอนั้นมีคู่แข่งที่เป็นมิตรกับมินาโตะอาควา และมักจะถูกมองว่าทั้งสองคนเล่นตลกกันเล็กน้อย และไม่เป็นอันตราย ซึ่งคำพูดนี้โด่งดังที่สุดโดยชีออน หลังจากที่นัตสึริโอะมัตสึริเปิดเผยว่าผู้ฟังของมัตสึรินั้นได้ยินเสียงจามเปียกๆในการสตรีมสดของเธอนั่นเอง ส่วนประวัติในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับผม บัญชี Twitter ของเธอถูกเปิดตัวในวันที่ 1 สิงหาคมในปี 2018 ในขณะที่ช่อง YouTube ของเธอถูกสร้างขึ้นในวันที่ 3 สิงหาคม แม้ว่ากิจกรรม YouTube ของเธอจะยังไม่เริ่มต้น จนกว่าจะมีการสตรีมสดครั้งแรกในวันที่ 17 สิงหาคม ในปี 2019 นะครับผมเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม เธอประกาศในสตรีมว่าเธอจะถูกเปิดตัวโมเดล 3 มิติของเธอ ต่อมาโมเดล 3 มิติของเธอถูกเปิดตัวในวันที่ 12 พฤษภาคม เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมเธอเปิดตัวชุด 2D ชุดที่ 2 ของเธอ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมเธอก็ได้เผยชุดว่ายน้ำโมเดล 3 มิติของเธอในสตรีม ส่วนในปี 2020 นะครับผมเมื่อวันที่ 2 มกราคมเธอประกาศในบัญชี Twitter ของเธอว่าเธอจะได้รับชุด 2D ชุดที่ 3 ของเธอ ซึ่งชุดนี้ถูกเปิดเผยว่าเป็นชุดกิโมโนฉลองปีใหม่ ซึ่งภายหลังในวันเดียวกันในระหว่างการสตรีมบน YouTube เมื่อวันที่ 24 มกราคมพร้อมกับสาว Hololive คนอื่นๆจนถึงรุ่นที่ 3 เธอก็ได้เดบิวต์ชุดไอดอล3มิติของเธอในงาน fest แรกของ Hololive เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมเธอประกาศในบัญชี Twitter ว่าโมเดลดั้งเดิมของเธอนั้นจะได้รับการอัปเดต ซึ่งเธอเปิดตัวโมเดลที่อัปเดตในระหว่างการสตรีมในวันนั้น ซึ่งเป็นวันเดียวกัน โดยมีการแสดงออกทางสีหน้ามากขึ้น ทรงผมหน้าม้าของเธอมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น ในหมวกของเธอนั้นมีส่วนปลายและขนตาของเธอ ดวงตาก็ได้รับการเคลื่อนไหวเล็กน้อย พร้อมกับการปรับปรุงการเคลื่อนไหวทั่วไป เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม บัญชี Twitter ของ Hololive ได้ประกาศว่า ชีออน โฮโชมาริน ชิโรกาเนะโนเอล และยูซุกิช็อกโก จะได้รับชุด 2D ใหม่ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน เธอก็ได้เปิดตัวเครื่องแต่งกาย 2D ชุดที่ 4 ของเธอในระหว่างการสตรีม โดยชุดนี้ชีออนสวมชุดโกธิกสีดำที่มีหูแมวและหาง ชุดนี้นั้นตกแต่งไปด้วยริบบิ้นต่างๆที่มีลักษณะเป็นโซ่ รวมถึงชุดที่ผูกคอ ดวงตาที่ตกแต่งด้วยหมวกของเธอ ซึ่งชุดดั้งเดิมของเธอตอนนี้อยู่บริเวณที่หน้าอกของชุดเดรสของเธอ คล้ายกับเครื่องแต่งกาย 2 มิติชุดที่ 2 ของเธอที่มีผมหางม้า แต่ต่างจากชุดชั้นใน ซึ่งในชุดนี้เธอจะไม่มีมวยในชุดที่มีสีเขียวแบบดั้งเดิม และรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีเหลืองที่ชุดของเธอทั้งหมด ปัจจุบันมีการอ้างอิงเฉพาะเมื่อเธอสวมรูปต่างหูรูปสามเหลี่ยม เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน เธอเป็นผู้ติดตาม YouTube มากถึง 500,000 คน ซึ่งทำให้เธอเป็นสมาชิก Hololive คนที่ 22 ที่บรรลุเป้าหมายนี้ โดยบังเอิญทาคานาชิเคียร่าถึงเกณฑ์เดียวกันในวันนั้น ส่วนในปี 2021 นะครับผมเมื่อวันที่ 15 มกราคม เธอมีผู้ติดตาม YouTube มากถึง 600,000 คน เมื่อวันที่ 6 เมษายน เธอมีผู้ติดตาม YouTube มากถึง 700,000 คน เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ชีออนกล่าวในระหว่างการสตรีมสดสั้นๆว่าเธอจะหยุดพักในการสตรีม เนื่องจากว่าอาการในลำคอของเธอแย่ลง เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม เธอมีผู้ติดตาม YouTube มากถึง 800,000 คน เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ชีออนกลับมาทำกิจกรรมของเธอด้วยการร้องเพลง เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวันครบรอบ 3 ปี ชีออนได้เปิดตัวเพลงเดี่ยวเพลงแรกของเธอที่มีชื่อว่า Made of Violet เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม บัญชี Twitter ของชีออนได้รับการยืนยันแล้ว ในวันที่ 1 พฤศจิกายน เธอมีผู้ติดตาม YouTube มากถึง 900,000 คน ส่วนกิจกรรมนะครับผมเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนในปี 2019 เธอก็ได้ปรากฏตัวในการทำงานร่วมกันของ Hololive และ Azuland และฐานะหนึ่งในตัวละครร่วมกับชิริคามิฟูบุกิ นาคิริอายาเมะ โอคามิ มิโอะ นัตสึริโอะมัตสึริ มินาโตะอาควา และโทกิโนะโซระ ซึ่งเธอพร้อมให้บริการตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 17 ธันวาคม เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ในปี 2021 บัญชี Twitter ของ Rakugaki Kingdom ได้ประกาศว่าชีออนจะร่วมกับฟูบุกิ มาริน โอคายุ และโคโรเนะ จะปรากฏในเกม RPG บนมือถือภายในกลางเดือนมีนาคม เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมในปี 2021 บัญชี Twitter ของดอนซูโจเตะได้ประกาศว่าโนเอลและเมลได้รับเลือกเป็นดอนซูโจเตะและปรากฏตัวในแผงขนาดเท่าของจริงในร้านค้าต่างๆ นอกจากนี้มารินและชีออนยังได้รับการประกาศให้เป็นปรากฏในสินค้าพิเศษ อย่างเช่นแผงอะคริลิกและตราสัญลักษณ์พร้อมกับงานศิลปะใหม่และรายการพิเศษในร้านค้า นอกจากนี้ยังมีการประกาศสมาชิก Hololive คนอื่นๆ ปรากฏตัวในการทำงานร่วมกันในชื่อว่าตุ๊กตาโมชิดุรุ ซึ่งมีความร่วมมือนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันเดียวที่โนเอล เมล มาริน และชีออน ได้เปิดตัว cover เพลงธีมที่มีชื่อว่า Miracle Shopping ในช่องของ Hololive นั่นเอง และนี่นะครับก็คือประวัติของ Murasaki Shion ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับผม เพื่อให้กำลังใจในคลิปต่อๆกันไป ส่วนผมต้องเอาไม้บรรทัดไปไล่ตีชีออนนะครับผมเพราะว่านางดื้อมากนะครับผม หากว่าใครอยากให้ผมเล่าเกี่ยวกับประวัติของ Hololive คนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับผม Ruangrit CH ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
あらあら、そんなこと。